ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ใครๆก็ดูได้ ช่วงเชคสนุกเมนูอร่อยกับง่วนสุน
มาแล้วครับสเต็กลาวจานร้อนครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยเสิร์ฟโดย
คนลาวแท้ๆครับ
บ้านที่ไหนเนี่ย
ชัยภูมิครับ
โอ้บ้านอยู่ชัยภูมินั่งเดี๋ยวนั่งก่อนอร่อยแน่นอนใช่ไหม
อร่อยแน่นอนครับ
แสดงว่าที่นี่มีอะไรอร่อยหลายอย่างเลย
ก็มีพวกสมุนไพรลุยสวนและสุดยอดรสเด็ดเลยก็ตำซั่วส้มตำอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ดีเลยถ้างั้นไปเอาตำซั่วมาจานหนึ่งจะได้เอามากินแกล้งกับสเต็กลาวจานร้อน
ต้องขอโทษด้วยครับ
อ้าว
ตอนนี้สากครกแตกครับ
ฮะทำไมอ่ะ
ขายดีครับแตกหมดเลยครับ
เอาแล้วไม่ควรไปไหนอ่ะ
ไปซื้อสากซื้อครกอยู่ครับ
ปะโถเอ้ยงี้พี่อดกินนะสิเอางี้เดี๋ยวบอกข้างหลังพ่อครัวบอกเตรียมเครื่องไว้เดี๋ยวพี่ทำเองพี่จะทำตำซั่วแบบไม่ง้อสาก วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ง่วนสวนนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยเผื่อแม่ครัวสากแตก <laughs> มอบให้เลยนะครับอย่าลืมแวะมาครับอร่อยแน่นอน
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
ท่านแทนอย่าตกใจนะครับผมไม่ใช่โจรมุมตึกนี่ขนมจีนไหหลำบอกชัดเจนเลย ย้ายไปแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ย้ายไปไกลครับย้ายเข้าไปในซอยนี่เองเมื่อก่อนขายอยู่ปากซอยนะฮะขายมาแล้ว30 ปีเดี๋ยววันนี้ไปดูครับคุณผู้ชมเคยทานไหมขนมจีนไหหลำที่นี่มีทั้งแห้งทั้งน้ำด้วยเดี๋ยวตามผมในซอยอ่ะตามมาตามมาตามมา
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
สวัสดีครับเจ๊ยง
สวัสดีค่ะ
โอ้จริงๆเราต้องเจอกันตอนน้ำท่วมใช่ไหมแต่เผอิญนะตอนนั้นนะเส้น
ค่ะ เส้นไม่มี
หาไม่ได้เลยขนมจีนไหหลำเป็นคนไหหลำเปล่า
เป็นคนไหหลำค่ะ
ไหหลำนังใช่ไหมเขาบอกไง
ให้นำหนัง
ให้นำนังนะให้นำนังนะฮะ
ค่ะ
ไหหลำเนี่ยมีของอร่อยเยอะเลยอย่างเช่น
ค่ะ ข้าวมันไก
ข้าวมัน่ไก่ไหหลำ
ขนมจีนไหหลำ
ขนมจีนไหหลำปลาร้าไหหลวม
กะปิไหหลำไม่ใช่ปลาร้าค่ะ
อ๋อเป็นกะปิต่างหากไม่ใช่ปลาร้าใช่ไหมกะปิไหหลำใช่ไหม
ค่ะ
ลูกค้าติดใจอะไรขนมจีนเรา
ติดใจงาถั่ว แล้วก็กะปิไหหลำแล้วก็
งาถั่ว แล้วก็กะปิไหหลำอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วขนมจีนไหหลำเนี่ยถ้าคนจะมากินเนี่ยมันมีกี่แบบ
มีแห้งมีน้ำ
มีแห้งมีน้ำ
มียำไทยยำไหหลำ
อ๋อจะยำไทยหรือจะยำไหหลำแล้วแต่
ยำไทยใส่มะนาวพริกเผ็ดๆเปรี้ยวๆยำไหหลำราดถั่วงาอร่อยหมูยอค่ะ
แล้วถ้ายำไหหลำล่ะ มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหม อ๋อชามเท่าไหร่ชามเท่าไหร่ตอนนี้ชามเท่าไหร่ละ
ชามละ45ค่ะ
45 มาครบแล้วนะครับที่สั่งเจ๊หยงไปนี่ขนมจีนไหหลำนะฮะเส้นต้องเส้นนี้นี่เส้นสดๆเส้นคล้ายๆแบบว่าเหมือนก๋วยจั๊บยวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและพิเศษก็คือเนี่ยน้ำจิ้มกะปิแล้วก็มียำนะครับยำก็มียำไทยกับยำแบบไหหลำนะฮะก็เลือกทานเอานี่ผมสั่งมานี่โอ้โหคือจะว่าแห้งมันก็ไม่แห้งนะมันเป็นกรุบคลิกจะมีผักดองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสูตรของเขาโอ้โหลองกินแบบไม่ปรุงก่อนไหมสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะ ผมบอกเลยต้องมาลอง โอ้โหร้อน ร้อนลืมร้อนใส่ถั่วเคี้ยวไปแล้วกรุบกรอบหอมน้ำซุปเหมือนน้ำสตูไงงั้นมันจะเหนียวเหนียวแฉะเวลาเคี้ยวเนี่ยน้ำซุปมันจะหอมหวานแล้วก็เนี่ยมีถั่วแทรกซ้อนนะฮะโดยเฉพาะเนื้อเนี่ยคนชอบกินเนื้อต้องชอบแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าลองใส่น้ำจิ้มกะปิลงไปหน่อยสิเขาบอกว่าอันเนี้ยทีเด็ดเลยน้ำจิ้มกะปิ ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งเลยแทนที่จะใส่พริกน้ำส้มนะใส่น้ำจิ้มกะปิอร่อยมากลองหมูบ้างเวลาคนทานหมูก็ต้องบอกเขานะเพราะว่าหมูเนี่ยเขาก็ใส่ผ้าคีริ้วมาเหมือนกันอันนี้น้ำซุปก็จะต่างกันอันนี้เรียกใสๆแต่มีความเปรี้ยวของผักดองเข้ามาแทรกซ้อนอยู่นะฮะแล้วก็ไม่มีถั่วมาลองยำบ้างดีกว่าเป็นหมูยอหนังนะฮะยำแบบไทย ก็รสชาติไทยๆนะฮะเปรี้ยวหวานเผ็ดแต่อันนี้สิ เมื่อกี้ คนในร้านบอกผมว่าถ้าคุณจะกินยำนะต้องกินนี่ยำแห้งเนี่ยแล้วเป็นเนื้ออร่อย ถ้าเป็นยำเนี่ยมันก็จะมีรสที่แบบเจ้มจ้นกว่าที่จะกินเป็นก๋วยจั๊บนะฮะมิเสียแรงที่คนในร้านแนะนำนะฮะ เนื้อ มีผ้ากิริ้วติ่งอยู่หน่อยนึง ขนมจีนไหหลำเนี่ยนะฮะข้อแตกต่างจากขนมจีนอย่างอื่นก็คือว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะก็มีน้ำซุปเหมือนน้ำซุปสตูแล้วก็น้ำซุปใสยำแห้งเนื้อแล้วก็ยำไทยนะฮะแวะมาทานมีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วก็ทานเสร็จอย่าลืมนี่ ไปหาซื้อนะหนังสือตำราหากินออกแล้วนะฮะเสียทุกสาขาอยากจะบรรยายให้ฟังเหลือเกินเส้นสดๆบวกผ้าคีริ้วกรุบกรอบตามด้วยเนื้อเปื่อยนุ่มลิ้นหน่อไม้เป็นชิ้นๆตักมาใส่ช้อนโรยด้วยซอสกะปิสักหน่อย <laughs> แล้วก็ทยอยเข้าปาก <laughs> อร่อย ลองแวะมาชิมดูนะครับขนมจีนไหหลำนะครับทั้งแห้งทั้งน้ำยำไทยยำแห้งนะครับอร่อยถูกใจแน่นอนเปิดกี่โมงครับ
5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มค่ะ
แวะมาได้หยุดวันไหนบ้าง
ตรุษจีนศาสตร์จีนสงกรานต์ปีใหม่
เทศกาลทั้งนั้นเลยวันนี้เราก็มีแก๊สบรรจุขนาด15 กิโล1ถังนะครับจากเวิลด์แก๊สมอบให้ทางร้านขนมจีนไหหลำไว้ทำด้วยอร่อยอร่อยเลยนะแล้วก็ยังมีตุ๊กตาตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้อีก1ตัวจากเวิลด์แก๊สแล้วก็รายการตี๋อ้วนชวนหิวสั่งแก๊สร้านไหนครับ
เจริญผล
เชลแก๊สอ๋อเดี๋ยวเราไปมอบรางวัลกันเลยครับวันนี้ครับร้านขนมจีนไหหลำนะครับแนะนำมาว่าสั่งแก๊สร้านเจริญผลเชลแก๊สนะครับเราก็นำเงินรางวัล 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สมามอบให้พี่ตวงรัตน์เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ย่านไหนมีของอร่อย ของดี มีเอกลักษณ์ ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ 10120 รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆ พลังทิพย์พลังทิพย์ ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี 55
สวัสดีครับพี่เตรียม
สวัสดีครับผม
ถ้ามาแถวบางพลัดอุ้ยผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเป็นหวัดอยากได้ยาต้องมาที่ร้าน
CFD ครับผม
ครับแล้วถ้าเกิดร้านอร่อยแถวนี้มีร้านอะไรน่ากินบ้างครับพี่
มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสครับผมเถิบไปประมาณ 4-5 ห้องครับ เนื้อนุ่มอร่อยครับ
โอ้เนื้อนุ่มอร่อยด้วยใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปลองแต่ได้ข่าวว่าพี่ชื่อเตรียมเนี่ยเตรียมมุกมาถามตี๋อ้วนด้วยใช่ไหม
ครับผมครับผม ครับผมพี่ตีต้องรับมุกให้ทันนะครับ
สบายถามมาเลยพี่ถามมาเลย
ครับผม นักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษแข่งกับทีมชาติไทย
ครับ
พี่ตีจะเชียร์ข้างไหนครับ
อังกฤษแข่งกับไทยเชียร์ข้างไหน
ครับผม ครับ
ผมก็ต้องเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทย
ผิดครับผม ต้องเชียร์ข้างสนามครับผม
เชียร์ข้างสนามเหรอครับ
ครับผมครับผม
ผมขอมอบผลิตภัณฑ์โบตันในฐานะแนะนำร้านให้ด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้โหข้างสนามแต่พี่ก็ไม่น่าจะตีเน้นขนาดนี้
ครับผม อืม
แม่อร่อยมากเลยอย่าลืมแวะมาชิมนะครับและอย่าลืมนะครับทุกสิ้นเดือนนะครับโบตันจะแจกซูซูกิสมาร์ทนะครับทองคำแล้วก็มือถือนะครับหลายรางวัลเลยอยากรับโชคให้ทันนะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย รับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี 55